เป็นเลขอะไร ฮะ
62 แหละ
ฮะ
862
862
356
ว่าวธรรมจักร
ใกล้ๆด้วยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็เป็นพิธีนะครับ ที่จะขึ้นว่าวนะครับ ตอนนี้หลวงปู่ก็กำลังเจิมว่าวนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับมาช่วยกันนะ จะได้ส่งว่าวให้ขึ้นนะครับ ให้สูงๆนะครับ
เอานะครับคุณผู้ชมตอนนี้ปู่เจิมว่าวแล้วนะครับเป็นเลขอะไรดูเด้อ
ก็จะ ได้บุญได้กุศล หลายท่านก็คงจะ ไม่เคยเห็นนะครับ
632
สักเค กาเม จะ รูเปกิริสิขราตเต จันทลิเค วิมา เน อิปทัน ตา ธัมมัสสวันนกาโล อายัมปทัน ตาธัมมัสสวันนกา โล อายัมปทัน ตา นะโมนมัสการเมขจะไหวพระอิศวรผู้เป็นเจ้าเท้าเธอเสด็จลงมาตั้งฟ้าและดินตั้งสมุทรสายสิน อันพุทธพุทธธรรม พระความบดีพระพรายธิบดีทั้งพระอิศวร ผู้มีศักดาเดชเป็นจอมมงกุฎเกศไกรลาสขอพิวาทบูชาองค์พระแม่อุมาวันนี้เกิดแก่เจ้าภาพ
ดีหรือไม่นะครับพิมพ์บอกด้วยนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้
เจ้างานและบริวารลูกศิษย์ลูกหาเจ้าภาพทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละคิดการงานสิ่งใดสมใจมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ
มีความสุขความเจริญเด้ อ สาธุสาธุสาธุ สาธุ
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันจะได้ถวายเครื่องบวงสรวง
รวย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  นะโมสามจบพร้อมกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
โตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามณสถานสักการะนี้
ณสถานสักการะนี้
ต่อองค์พระแม่ครูบาอาจารย์
ต่อองค์พระแม่ครูบาอาจารย์
เทพไทยเทวา
เทพไทยเทวา
เทวดาทุกสถาน
เทวดาทุกสถาน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าพเจ้าขอถวาย
ข้าพเจ้าขอถวาย
ดอกไม้กรวยเทียน
ดอกไม้กลวยเทียน
เป็นเครื่องบูชา
เป็นเครื่องบูชา
และองค์บายสี
และองค์บายสี
และบริวารทั้งหลายนี
และบริวารทั้งหลายนี้
้ พร้อมเครื่องสังเวย
พร้อมเครื่องสังเวย
ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์
เทพไทยเทวดา
เทพไทยเทวดา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงพ้นทุกข์
จงพ้นทุกข์
จงพ้นภัย
พ้นภัย
อย่าได้มีอันตราย
ได้มีอันตราย
ศัตรูหมู่มาร อย่าได้เบียดเบียน
อย่าได้เบียดเบียน
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้บรรลุ
ได้บรรลุ
พระธรรมคำสั่งสอน
พระธรรมคำสั่งสอน
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ให้ได้ถึงมรรค
ให้ได้ถึงมรรค
ให้ได้ถึงผล
ให้ได้ถึงผล
ให้ได้ถึงพระนิพพาน
ให้ได้ถึงพระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
อันใกล้นี้เท
อันิใกล้นี้เทอญสาธุสาธุสาธ
น สาธุสาธุสาธุสา
ุ
ธุ
นะเทวดาจะให้พรนะครับนะมาด้านหน้าเลยครับมาทางนี้เลยนะครับ อยู่ใกล้บายสีอยู่ในด้าน สายสิญจน์เราเนี่ย นะครับเพราะสายสิญจน์ไม่ถึงทางนู้นสายสิญจน์ไม่ถึง อย่ามาด้านหน้าเลย
ใกล้ๆด้วยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับก็เป็นพิธีนะครับ ที่จะขึ้นว่าวนะครับ ตอนนี้หลวงปู่ก็กำลังเจิม ว่าวนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับมา ช่วยกันนะจะได้ ส่งว่าวให้ขึ้นนะครับให้สูงๆนะครับ
เอานะครับคุณผู้ชมตอนนี้ปู่เจิมว่าวแล้วนะครับเป็นเลขอะไรดูเด้อ
ก็จะ ได้บุญได้กุศล หลายท่านก็คงจะ ไม่เคยเห็นนะครับ
632 หรือเปล่า
นานครั้งนะครับที่จะมี พิธีนะครับใน การขึ้นว่าวแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกันนะ จะได้ มีบุญหนุนนำนะครับที่จะได้ขึ้น ไปสูงๆ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญ
862
ในครั้งนี้นะครับก็ขอบคุณจากใจนะครับของ
862 862 คุณผู้ชม
เจ้าภาพนะครับทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณ พี่จันเพญนะครับรวมไปถึงพี่ชัยยุทธด้วยนะครับที่
862นะครับคุณผู้ชมตามด้วยสาธุสาธุเด้อตามด้วยสาธุสาธุนะครับ
ได้มาร่วมพิธีในครั้งนี้นะครับ
ใครพิมพ์ก็ขอให้รวยๆ
ก็เป็นพิธีบวงสรวงหลวงปู่
ติดเชือก นี่ 862
เดี๋ยวพ่อพี่น้องนะมาจับหางว่าวด้วยก่อนขึ้นเนาะ
862 ครับ เนาะ
ครับเราอธิษฐานขึ้นว่าวนิดนึงนะครับอธิษฐานจิต
862 เนาะ ได้แล้วไหน
ขอพรหลวงปู่ก่อนขึ้นว่าวเนาะนะครับคนละไม้ละมือตรงแต่มือต่อกันก็ได้ครับ
862 นี่แหละ ใช่ไหม สาธุสาธุ 862
เลขในว่าวได้เลขอะไรเนาะ คุณพี่เลขอะไร
862
ในว่าวเลขอะไรนะ
เห็นบ่แม่เห็นไหม
มาเลขหกพี่ว่าเห็นเลขหก
เห็นเป็นเลขอะไรนี่
ครับขึ้นว่าว
นี่เลขอะไร ฮะ ฮะ862
356อ่ะ
ครับลมแรงนะครับดูหางด้วยนะครับช่วยดูหางหน่อยนะครับ
8 6
เพราะว่าหางยังพันอยู่นะครับ
2 862นี่ใช่ไหมครับ
พิธีขึ้นว่าวนะครับอันดับแรกเลยนะครับ
8 ผมว่าเป็น 862นะ
วันนี้ก็ หลวงปู่นะครับหลวงปู่สวายนะครับ ท่านก็ได้ เจิมว่าวให้นะครับ
862นี่ดูอ่ะนี่ นี่ 8
เดี๋ยวเราสักครู่เนาะหางกำลังพัน
2
วันนี้โชคชัยมานะครับกระตรึม
นี่ เขียนแบบเนี้ยเนี่ย
คร่าวๆเนาะ
ดูตรงนี้
สาธิตไม่แน่ใจนะครับว่าจะมาหรือเปล่า
ตัวนี้ยัน862
เดี๋ยวสักครู่นะครับก็จะมี
เดี๋ยวขออนุญาตต่อหางว่าวเหมือนกัน
ขออนุญาตต่อหางว่าวก่อนสาธุสาธุจะได้ขึ้นสูงสูง
ต่อหางว่าวเลยเด้อจะได้ขึ้นสูงๆจ้ะ แม็ก
ต่อ101จะได้10 ล้าน
10 20 บาทก็ต่อเลยเด้อนะครับแม็กต่อหางว่าวหลวงปู่นะครับเกิด เขาเรียกว่าทรัพย์ทำบุญที่สูงๆเนี่ยหลวงปู่สวงก็ชอบทำบุญแบบสูงๆนะ เคยเห็นว่าหลวงปู่สวงถวาย ข้าวเทวดาบนต้นจบกเลยนะเนี่ยเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงมีหลักฐานอยู่ เอ๊ะทำไมหลวงปู่สวงทำไมไปถวายข้าวสูงแท้ ต้นจบก
86 เลยเลขท้ายผมนี่ 86เลย
ที่ไหนได้ว่าถวายเทวดาว่างั้นนะครับเนาะ หลวงปู่สวงท่านชอบแล้วต่อหางว่าวเนี่ยจะได้ขึ้นสูง
สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปต่อหางว่าวด้วยนะครับ
แต่ซื้อเลขกับซื้อสูงสูงก็ดีเหมือนกันนะ
ด้วยขอด้วยสาธุเด้อ เลขท้ายอะไรนี่086
ลูกศิษย์ลูกหานะครับของ
086
อาจารย์อนุทิศนะครับวันนี้ก็มากันเยอะนะครับแล้วก็หลายๆพื้นที่นะครับ
สาธุสาธุ สาธุ
บางท่านมาโน่นไกลเลยนะครับจากกรุงเทพนะครับก็ มา ร่วมงานในครั้งนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเพราะว่าเราจะได้ ขึ้นไปสู่ที่สูงนะครับ ตามที่จิตเราอธิษฐานเอาไว้นะครับ
ลมแรงระวังหลุดเด้อลมแรงแรงแหนบนี่ดีนะครับ หลุดก็ไปได้เนาะคนไหนเก็บก็ได้เนาะ สาธุสาธุอ่ะเตรียมชักว่าวขึ้น เอาแล้วชักเร็ว
ได้เลยแล้วนะครับ
ชักขึ้นเร็วสาธุสาธุสาธุอาจะได้ขึ้นสูงๆด้วยกัน
ปล่อยเลยขึ้นแล้วนะครับโอ้โห
สาธุสาธุ ไปแล้วหลวงปู่สวง
ลมมาพอดีเลยนะครับ
ว่าวหลวงปู่สวงขึ้นไปแล้วขึ้นแล้วโอ้
ปล่
สวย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 
อยเชือกลงมาแล้วนะครับปล่อยเชือกแล้วก็
สวยมากเลย
ว่าวก็จะออกไปนะครับแล้วก็ทยอยออกไปนะครับ
เอาหางออกหน่อย
ติดหางดูด้วยนะครับ
หางติดหาง
ขึ้นอยู่นะครับเพราะว่าติดหางอยู่นะครับ อ้าวขึ้นแล้วนะครับค่อยๆปล่อยเชือกนะครับก็จะ ทยอยขึ้นไปนะครับเพราะว่าลม
ปริศนา เรื่องว่าวปริศนาได้แล้วยังเหลือหลวงปู่เล่นดิน
ที่ว่าหลวงปู่เทวดาเล่นดินอย่างนี้นะ
ครับ
ที่จริง ก็ไม่ได้แปลกอะไรท่านจะเล่นดินเล่นน้ำเล่นไฟเล่นลมอะไรแต่ก็ธรรมชาติอันหนึ่งที่รวมอยู่ในกายสังขารท่านอยู่แล้ว
ครับ
อย่างธาตุดินก็เนื้อหนังมังสากระดูกเราพอย่อยสลายไปมันก็เป็นดินใช่ไหมล่ะ
จ้ะ
ครับ
ถ้าคำว่าเล่นดินของท่านนี่คือท่าน เป็นผู้ที่สันโดษมักน้อยเรียบง่ายอยู่ยังไงก็อยู่ได้แม้จะคลุกคลีอยู่กับดินกับโคลนกับตมยังไงท่านก็เป็นธรรมชาติของท่านอันหนึ่ง
อืมครับ
อันนี้คือคำว่าท่านเห็นธรรมชาติ เป็นอันเดียวกับธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายก็เป็นธรรมชาติ
ครับ
ธรรมแปลว่าธรรมชาติธรรมชาตินี้ก็มีธาตุสี่นี่ดินน้ำลมไฟ
อืม
มันจะพิสดารตรงไหนเล่นดินนะ
ครับ <chuckles>
เล่นดินก็เป็นธรรมชาติท่านจะอยู่ในดินในโคลนในตมยังไงก็จิตใจท่าน สดใสเบิกบานแจ่มใสในธรรมแล้วเล่นดินยังไง ก็ถือว่า ท่านอยู่ในธรรมชาติท่านเห็นว่าธรรมชาตินี้เป็นธรรม ธรรมที่บริสุทธิ์ธรรมที่ธรรมดา
ครับ
ของสิ่งที่มีอยู่
จ้ะ
ไม่แปลก เล่นดินนี่ก็คือท่านก็อยู่ในธรรมชาตินั่นแหละ ไม่ใช่เล่นเพื่อความวิเศษพิสดารอะไรหรอก
อืม
ตั้งแต่เด็กน้อยมันเกิดมามันก็เล่นดินเป็น
จ้ะ
ครับอืมครับ
ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ได้แปลกอะไร เพราะหลวงปู่ท่านถือว่าท่านก็ ถือธรรมชาติท่านมีธรรมชาตินี่แค่ดินน้ำลมไฟเท่านั้น ไปไหนท่านก็อยู่กับดินไปไหนท่านก็มีไฟ ไปไหนท่านก็มีว่าวอยู่กับลม ไปไหนท่านก็ มีน้ำ อย่างเงี้ยเข้าใจไหม
จ้ะ
ครับ
ท่านกำลังแสดงธรรมให้พวกเรารู้นะ ว่าสิ่งทั้งหลายมีสี่อย่างนะดินหนึ่งที่ท่านเล่นดินนะ
อืม ครับ
เป็นธาตุของธรรมชาติ สองธาตุน้ำเวลาหลวงปู่ใครไปหาท่านจะชอบเอาน้ำเทใส่เทใส่เห็นไหม
อืมครับ
นี่ น้ำ แล้วเวลาท่านอยู่ไหนท่านก็ก่อกองไฟนะ
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นไฟ แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่ไปไหนท่านก็มีว่าวนี่ก็แสดงธรรมะว่าลม ต้องอาศัยลม
ครับ ดินน้ำลมไฟดินน้ำลมไฟ
สิ่ งทั้งหลายถ้าขาดดินน้ำลมไฟแล้วมันจะ
อ๋อ
สิ่ง
ไม่เป็นการปรุงแต่งเกิดขึ้น
อ๋อครับ
แต่ดินก็เป็นดินน้ำก็เป็นน้ำลมก็ลมเป็นลมไฟก็เป็นไฟแต่ธรรมชาตินี่มันปรุงกันขึ้น มันเลยเป็นธาตุนั้นธาตุนี้ให้เราเห็นนั่นแหละ
ค่ะ
เข้าใจไหม
จ้ะ
ที่จริงท่านก็แสดงธรรมะนั่นแหละแต่เราก็ไปตีไปคนละอย่างคนละความคิดเนาะ แต่สำหรับปู่คิดอย่างนี้ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่เราไม่ว่ากัน
ครับ
เป็นความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนนะ
จ้ะ
พอ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็ได้จากไหนก็ได้ทั้งธาตุทั้งสี่นั่นแหละ ดินน้ำลมไฟกสิณน้ำกสิณลมกสิณดินกสิณไฟนั่นนะ
อ๋อครับ
การพิจารณาตรงนี้มันก็ได้สมาธิได้ปัญญาเหมือนกัน
ครับ
แล้วแต่ผู้ที่เขาจะประพฤติปฏิบัติเอานะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจดินก็เข้าใจธรรมชาติถ้าเราเข้าใจน้ำก็เข้าใจธรรมชาติถ้าเราเข้าใจลมก็เข้าใจธรรมชาติเข้าใจไฟก็เข้าใจธรรมชาติ และธรรมชาตินี่มันมีพลังงานในตัวอยู่แล้ว นะดินก็ให้ความ สมดุลอยู่แล้ว
ครับ
มั่นคงอยู่แล้วใช่ไหมถ้าไม่มีดินเราก็จะเดินไม่ได้นั่งไม่ได้นอนไม่ได้ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
นี่เป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่เป็นแรงดึงดูดให้เรา
ครับ
ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่มีอะไรมาชำระสะสางทำความสะอาดให้เราไม่มีสิ่งที่หล่อเลี้ยงให้เจริญเติบโตได้ดินกับน้ำนี่นะมันขาดไม่ได้
ครับ
จ้ะ
เพราะฉะนั้นลมนี่ถ้าไม่มีลมในความเคลื่อนไหวทั้งหลายก็ไม่มีแม้แต่ในร่างกายเราก็ยังมีลมหายใจ ตัวลมนี่ทำให้ตัวร่างกายเราขยับเคลื่อนเคลื่อนไหวได้นะ
ครับ
จ้ะ
อืม
แล้วตัวไฟนี่ก็เป็นตัวให้เราอบอุ่นมีพลังงานอบอุ่นนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นที่หลวงปู่ท่านแสดงมาทั้งสี่ธาตุนี้ก็คือการแสดงธรรมปริศนาธรรมเพราะหลวงปู่ท่านเป็นคนที่ ไม่พูดหรือพูดน้อย
ค่ะ
ในการเทศน์การสอนการ อบรมธรรมะให้ลูกศิษย์ลูกหาท่านจะไม่ค่อยบรรยายหรือไม่ค่อยมันจะสนทนาอะไรกับใครมากมายแต่ให้ผู้ที่ มองเห็นเนี่ย มีปัญญาเอง เน้นปัญญาของแต่ละคนแล้วว่าแต่ละคนจะมีปัญญาเห็นท่านแสดงธรรมไหม
ค่ะ
ครับ
ในขณะที่ท่าน แสดงปฏิกิริยาท่าทางอยู่นะ
จ้ะ
นั่นคือการแสดงธรรมของหลวงปู่นะ
ครับ
ให้เข้าใจว่าสิ่งทั้งหลาย